ไม่ลืมกำพืดโซเชียลชื่นชม น้องจินนี่ มิสแกรนด์มหาสารคาม ช่วยแม่ขายไข่เพื่อแม่แพ้ไม่ได้ คลิปสุดซึ้งน้องจินนี่ สุมินตา มิสแกรนด์มหาสารคาม 2023 สวมมงให้แม่ ก่อนช่วยขายไข่ ลั่นไม่เคยอายใคร และภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกแม่ค้า จากกรณีที่โลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปวิดีโอจากแอปพลิเคชัน TikTok ขณะที่น้องจินนี่ สุมินตา มิสแกรนด์มหาสารคาม 2023 อยู่ในชุดนักศึกษาเดินสวมมงกุฎเข้าไปกอดแม่ ก่อนจะถอดมงกุฎสวมให้แม่ ก่อนที่จะช่วยแม่ขนไข่ไก่ในร้านค้า ไปส่งลูกค้าบริเวณหน้าร้านพร้อมแคปชั่น เพื่อแม่แพ้บ่ได้ หลังจากคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีผู้เข้ามาชื่นชมถึงความกตัญญูของน้องจินนี่ ถึงแม้จะได้รับรางวัลมิสแกรนด์แต่ก็ยังกลับมาช่วยแม่ค้าขายไข่ ที่ตลาดสาดทองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้สอบถามไปยังนางสาวสุมินตาโคกัด หรือน้องจินนี่ มิสแกรนด์มหาสารคามชาวร้อยเอ็ด ซึ่งได้ไปศึกษาในคณะครุศาสตร์ วิชาเอกภาษาอังกฤษ ชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ตนเป็นลูกของแม่ค้าขายไข่ในตลาดสาดทองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด หลังจากจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสตรีศึกษา อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด หลังจากนั้นเริ่มเดินสายประกวดจากเวทีดาวคณะ ก็ฟิตร่างกายเพื่อลดน้ำหนักจาก 70 กิโลกรัม ลดเหลือ 54 กิโลกรัม ก่อนจะมาประกวดมิสแกรนด์กาฬสินธุ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ต่อมาอีก 3 เดือน ก็ได้เข้าประกวดมิสแกรนด์มหาสารคาม จนคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ จากความมุ่งมั่นและความตั้งใจ น้องจินนี่มีเลือดนักสู้ เพราะมีพื้นฐานครอบครัวที่แข็งแกร่ง สอนให้จินสู้ต่อความยากลำบาก จินนี่จึงมีภูมิคุ้มกันชีวิตที่ดี เมื่อได้มาศึกษาต่อที่มหาสารคาม ก็เริ่มต้นเดินสายประกวดแข่งขันในเวทีนางงามหลากหลายเวที จนมาประสบความสำเร็จในเวทีมิสแกรนด์ 2023 ในครั้งนี้ ซึ่งตนรู้สึกภาคภูมิใจที่ประสบความสำเร็จในก้าวแรก หลังจากนี้ก็มุ่งที่จะไปคว้าเอามงกุฎของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2023 ในเวทีต่อไป ส่วนครอบครัวของตนก็เริ่มต้นจากการเป็นแม่ค้าในต่างอำเภอ หลังจากนั้นก็เริ่มย้ายเข้ามาอยู่ในตัวเมือง คุณแม่ก็ได้เปิดร้านขายไข่ ภายในตลาดสดสาดทองในเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ตนก็เป็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่คอยช่วยแม่ขายไข่อยู่ในตลาด ต้องตื่นตี 3แล้วก็ไปนอนอีกทีในเวลา 8 โมงเช้า เป็นอย่างนี้ประจำทุกวัน จินก็ไม่อยากจะให้พ่อแม่ลำบาก จึงอยากจะก้าวสู่มงกุฎมิสแกรนด์ไทยแลนด์เพื่อคว้ารางวัลมาให้ได้ ซึ่งหลังจากตนคว้ามงกุฎมิสแกรนด์มหาสารคามได้ ตนก็ตั้งใจที่จะเดินทางกลับมาหาแม่ มาช่วยแม่ขายของในเช้ารุ่งขึ้น แต่อยากให้แม่เกิดความภาคภูมิใจ จึงได้เอามงกุฎสวมให้แม่ แล้วช่วยแม่ขนไข่ส่งลูกค้า ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เป็นนางงามขายไข่ ที่ไม่เคยอายใครและภาคภูมิใจที่ได้เป็นลูกแม่ค้า ที่ขายไข่ส่งให้ลูกได้เรียนระดับชั้นอุดมศึกษา และคอย support ตนตลอดในทุกเวทีนางงาม ส่วนความฝันสูงสุดที่ตนตั้งเอาไว้ก็คือ จะไปคว้ามงกุฎในเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้ได้ เพื่อสร้างเกียรติภูมิให้กับครอบครัว และทำตามความฝันให้ตนเองให้เป็นจริง เหมือนที่เคยฝันไว้ตั้งแต่เด็ก ขอกำลังใจจากชาวร้อยเอ็ด ชาวมหาสารคาม และพี่น้องชาวไทยช่วยส่งกำลังใจให้ตนด้วย